กลุ่มฟังมวยหูฟรี ไม่ว่าจะสามยก ห้ายก ดูได้ ไม่ว่าจะเจ็ดสีหรือวันลุมพินี วิเคราะห์มวยเด็ดจากเซียนมวยมากประสบการณ์ ต้องที่นี่ที่เดียว สยามมวยเดือด
สวัสดีครับพบกับผมนะครับหมีสยามมวยเดือดนะครับวันนี้ก็มาวัดสายตานะศึกมวยไทยพันธมิตรนะประจำวันจันทร์ที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็ณเวทีมวยสยามเวิลด์สเตเดียมตะวันนานะครับก็ถ่ายทอดสดตั้งแต่ หกโมงถึง สองทุ่มนะครับก็มีสองช่วงหลักๆนะช่วงแรกนะถ่ายทอดสด หกโมงถึง สองทุ่มนะแล้วช่วงที่สองก็ สองทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่งนะตามช่อง ทู โฟร์ ยู นะครับสมาชิกนะก็ชอบอยู่สี่ตัวหลักๆเลยนะครับคู่แรกนะเป็นทางด้านออโต้บูมเด็กเซียนเจอกับสยบเพชร สอศศิวัฒน์นะหนึ่งร้อยปอนด์นะคู่ที่สองโจโฉบูมเด็กเซียนเจอกับเพชรน้องบีรถสวยจ่าเจ็ด คู่ที่สามเปลวสีเงินยออันดามันเจอกับก้าพยัคฆ์ทีเด็ดเก้าเก้าส่วนคู่ที่สี่คู่เอกของรายการนะ ขุนพลเอิร์ธขอโทษทีนะครับขุนศึกเอิร์ธสอสมหมายเจอกับเพชร ขุนศึกพิทักษ์ทางหลวงไม่รู้ว่าศึกไหนนะจะเผด็จศึกนะคู่เอกวันนี้นะครับสมาชิกนะก็ ก่อนอื่นก่อนนายนะก่อนไปรับชมรับฟังคู่มวยนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะถ้าเป็นไปได้ก็กดกระดิ่งนะ เพื่อการแจ้งเตือนนะคุณจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนจากทางด้านสยามมวยเด็ดนะครับสยามมวยเดือดนะครับสมาชิกแต่ว่าถ้าใครยังไม่มีกลุ่ม วิเคราะห์มวยทัศนะมวยทีเด็ดมวยนะครับแอดเข้ามาที่ เอส เอ็ม แปด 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 นะครับย้ำว่ามีแอดนำหน้าด้วยนะครับสมาชิกนะคุณจะได้เพียงแค่คุณนอนอยู่บ้านเนี่ยคุณจะรู้หมดเลยนะครับว่าบรรยากาศในสนามเป็นยังไงแดงน้ำเงินเข้ามุมเป็นยังไงนะกรรมการตัวบนห้ามยังไงชอบฝั่งไหนนะแล้วก็ที่สำคัญนะ ฟังจากเซียนใหญ่มากหลายประสบการณ์นะจากในสนามผมจะบอกให้นะครับนะเม็ดเงินสะพัดนะเซียนที่ฟังมวยหูเนี่ยผมบอกเลยว่า ไม่ต้องกลัวนะครับไม่มีมวยล้ม ต้มหมูตุ๋นแน่นอนนะสำหรับสายผมนะ ในกลุ่มผมนี้ไม่มีมวยล้มต้มหมูตุ๋นแน่นอนนะครับ มีแต่ทีเด็ดให้ไปเท่านั้นนะสมาชิกนะก็มารับชมรับฟังกันเลยแล้วกันนะคู่แรกเนี่ย ออโต้บูมเด็กเซียนเจอกับสยบเพชรสอศศิวัฒน์เนี่ยพิกัดหนึ่งร้อยปอนด์เนี่ยนะ เจ้าออโต้เนี่ยเป็นมวยจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนนะอายุสิบเจ็ดปีชกมวยมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามสิบครั้งนะเป็นมวยขวามวยเข่านะซ้อมที่บูมเด็กเซียนนะครับก็เป็นมวยเข่านะเตะขวาต่อยขวาปั้มดีตีแข็งแกร่งนะครั้งล่าสุดชนะคะแนนปูลมเกียรติอำนาจมานะครับแต่ต้องบอกก่อนเลยว่าทางด้านสยบเพชรเนี่ยเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับนะก็ใช้ได้นะเป็นมวยใช้ได้เลยนะ ร่างกงร่างกายดีนะหลักลงหลักเหลี่ยมดีนะครับนะทางด้านสยบเพชรนะแต่ผมยังมองว่า ถ้ามวยเด็กนะวินาทีนี้ยุคนี้นะคงไม่พ้นค่ายบูมเด็กเซียนนะครับนะผมยังชอบ ออโต้บูมเด็กเซียนนะผมมองว่ามวยเด็กเนี่ย กินเขายากนะครับนะกินเขายากจริงนะบูมเด็กเซียนเนี่ยทำมวยด้วยใจนะทำมวยตั้งแต่ คนเริ่มทำมวยตั้งแต่ความชื่นชอบมวยนะเขาไม่ได้เริ่มทำมวยตอนที่เป็นเซียนมวยนะครับ ผมก็ยังชอบ ออโต้บูมเด็กเซียนนะครับส่วนคู่ที่สองนะ โจโฉบูมเด็กเซียนเจอกับเพชรน้องบีรถสวยจ่าเจตสายผิวนะก็พิกัดหนึ่งร้อยสี่ปอนด์นะ ทางด้านเจ้าโจโฉเนี่ยเป็นนักชกจากจังหวัด ชัยนาทนะเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนอายุสิบหกปีนะครับชกมวยมาไม่ต่ำกว่าร้อยครั้งนะเป็นมวยบูเตะขาต่อยหมัดนะซ้อมบูมเด็กเซียนเหมือนกันนะครับก็มวยบูวงในขวางหน้าขวาขวางหน้าขวานำวงในล็อกรัดตีเหนียวแน่นหมูดุดันปลายแข็งแกร่งนะครั้งล่าสุดเนี่ยแพ้น็อกให้ลาวสตาร์เกียรติธงยศมานะครับทางด้านโจโฉบูมเด็กเซียนนะครับก็ฟอร์มสะดุดไปนะส่วน เพชรน้องบีรถสวยจ่าเจตเนี่ยเป็นนักชกจากจังหวัดนครราชสีมานะเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนอายุสิบเจ็ดปีชกมวยมาไม่ต่ำกว่าห้าสิบไฟนะครับเป็นมวยเข่าครบเครื่องนะครับรถซ้อมที่รถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับเพชรบุรีนะก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเตะต่อยแรงเดินเปิดเกมท้าชนปั้มตีแข็งแกร่งนะแต่ครั้งล่าสุดก็แพ้คะแนนให้เคนแจ็คสันมวยไทยมานะครับสมาชิกทางด้านเจ้าเพชรน้องบีนะส่วนตัวผมชอบใครผมก็ยังชอบไปที่โจโฉบูมเด็กเซียนนะวันนี้เอาบูมเด็กเซียนยกค่ายเลยนะครับผมก็ยังชอบไปที่โจโฉบูมเด็กเซียนนะผมยังมองว่า หลังเหลี่ยมดีฝานะฟาร์มมงฟาร์มแม่นดีฝานะครับคู่นี้ก็ชอบไปที่โจโฉบูมเด็กเซียนนะยังมองว่าเรื่องฟาร์มแม่นเรื่องหลักเหลี่ยมผ่านมวยกระดูกมวยกระดูกมวยเบอร์มวย มวยไทยห้ายกกระดูก กระดูกมวยเบอร์มวยสำคัญนะครับสำหรับมวยไทยห้ายกนะครับสมาชิกนะ ส่วนคู่ที่สามนะครับ เป็นทางด้านเจ้าเปลวเปลวสีเงินยออันดามันเจอกับก้าพยัคฆ์ ทีเด็ดเก้าเก้าเนี่ย เจ้าเปลวสีเงินเนี่ยเป็นนักชกจากจังหวัดพิษณุโลกนะเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนอายุสิบแปดปีนะชกมวยมาไม่ต่ำกว่าห้าสิบครั้งนะเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือนะซ้อมที่ต่อต่อแย้มสวนหมู่บ้านนักกีฬากทมนะครับก็ หนักปล่อยๆเนี่ยห้าสิบหก ห้าสิบเก้ากิโลกรัมเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนะดักเสียบดักแทงวงในปั้มตี แข็งแกร่งกว่านะครับครั้งล่าสุดเนี่ยแพ้น็อกให้ทางด้านเจ้า บักโน บักโนว่าบางแสนไฟขับมานะครับชื่อเท่จัดเลยนะ บักโนว่าบางแสนไฟขับนะก็ทางด้านเจ้าเปลวสีเงินแพ้น็อกมานะครับส่วนคู่ชกเขาก็คือ ก้าพยัคฆ์ทีเด็ดเก้าเก้าเนี่ยเป็นนักชกจากจังหวัด ไม่ใช่ครับเป็นนักชกจากสปปลาวขออภัยด้วยติดติดมวยไทยเพลินนะครับก็ เจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนนะอายุยี่สิบเอ็ดปีนะชกมวยมาไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบครั้งนะเป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดนะซ้อมทีเด็ดเก้าเก้านะไฟนี้ก็หนักปล่อยๆเนี่ยห้าสิบหกถึงหกสิบกิโลกรัมนะ ก็เป็นมวยเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดนะแรงนะเข้าก่อนลุ้นก่อนนะ นักชกจากลาวนะเป็นนักชกจากลาวก็ครั้งล่าสุดเนี่ย แพ้น็อกให้ทางด้านเจ้าเพชรเอกสิทธิ์บิ๊กแจ๊สคนรักปทุมมานะครับทางด้านเจ้ากล้าพยัคฆ์ส่วนตัวผมถามว่าคู่นี้ชอบใครนะ ไม่รู้เลยว่าชอบใครนะแต่ผมยังชอบกล้าพยัคฆ์ทีเด็ดเก้าเก้าผมมองว่าได้ลุ้นเลยแหละมวยตัวนี้นะได้ลุ้นได้เสียวหนักแรงใช่ย่อยนะคู่นี้ชอบไปที่กล้าพยัคฆ์ทีเด็ดเก้าเก้านะครับส่วนคู่เอกของรายการนะสมาชิกนะเดินทางถึงคู่เอกแล้วนะฟังดีๆนะเดี๋ยวคุณจะพลาดมันนี่ก้อนโตนะ ขุนพล ขอโทษที่ขุนผมชอบขุนพลตลอดเลย ขุนศึกเอิร์ธสอสมหมายเจอกับเพชรขุนศึกพิทักษ์ทางหลวงนะครับ ทางด้านเจ้าขุนศึกเนี่ยเป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนอายุสิบแปดปีนะครับชกมวยมาไม่ต่ำกว่าสี่สิบครั้งเป็นมวยเข่ามวยครบเครื่องนะซ้อมที่บางแสนไฟขับนะไฟนี้ หนักปลายๆเนี่ยอยู่ที่หกสิบ หกสิบสี่กิโลกรัมนะเป็น ก็เป็นมวยสูงยาวครบเครื่องนะวงในเขาในเหนียวแน่นเดินตีติดติดนะ ถ้าเขาไม่หล่นก่อนเนี่ยผมว่าปลายมีลุ้นนะทางด้านเจ้าขุนศึกเอิร์ธสอสมหมายเนี่ย ครั้งล่าสุดแพ้คะแนนให้เผด็จศึก เอ็น เอฟ ลูกสวนมานะทางด้านเจ้าขุนศึกเอิร์ธสอสมหมายนะส่วนคู่ชกของเขาก็คือ เพชรขุนศึกไม่รู้จะศึกไหนนะครับนะ พิทักษ์ทางหลวงนะก็เป็นนักชกจากจังหวัดนราธิวาสนะเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนอายุสิบแปดปีชกมวยมาไม่ต่ำกว่าห้าสิบครั้งแล้วเป็นมวยเข่านะซ้อมที่พิทักษ์ทางหลวงนครศรีธรรมราชนะน้ำหนักปล่อยๆเนี่ยหกสิบ หกสิบสามกิโลกรัมนะก็ เป็นมวยเข่าครบเครื่องปั้มตีแข็งแกร่งนะโหมวยตัวนี้ใช้เข่าดีนะแต่ครั้งล่าสุดแพ้น็อกให้ ภูมิกอกอพันคุดมานะครับนะทางด้านเจ้าเพชรขุนศึกเนี่ยแพ้น็อกมาทั้งคู่นะ แพ้มาทั้งคู่ก็ยังไม่รู้ว่าใครจะล้างมลทินให้ตัวเองได้นะครับทางด้านคู่เอกเนี่ย ไม่ขุนศึกเอิร์ธก็เพชรขุนศึกมีแค่สองศึกเท่านั้นนะครับถามว่าผมชอบใครเอางี้ดีฝ่าถามว่าผมชอบใครนะผมยังชอบเพชรขุนศึกนะผมมองว่า เรื่องการแทงเข่านะการใช้เข่าวงในเหนียวแน่นนะมวยตัวนี้แทงเข่าดีมากนะผมมองว่าถ้าขุนศึกเอิร์ธมาแบบไม่ดีนะ ผมมองว่า ขุนศึกเอิร์ธนี่มีโอกาสโดนถึงน็อกนะเพราะมวยตัวนี้แทงเข่าดีนะแทงเข่าดีนะก็ฝาก ต้องสมาชิกต้องดูให้ดีนะว่าท้องขุนศึกเอิร์ธมาแข็งดีหรือเปล่านะถ้ามาไม่แข็งนี่เป็นเรื่องแน่นอนนะครับสมาชิกนะก็ ประมาณนี้นะครับมีเพชรขุนศึก ก้าพยัคฆ์ โจโฉ ออโต้นะชอบตามกันไปถ้าไม่ชอบก็ไว้เป็นแนวทางได้นะครับสมาชิกก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถ้าเป็นไปได้กดกระดิ่งนะคุณจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนจากทางด้านสยามมวยเดือดนะแต่ว่าถ้าใครยังไม่มีกลุ่มนะครับวิเคราะห์มวยทีเด็ดมวยทัศนะมวยนะแอดเข้ามาที่ เอส เอ็ม แปดแปดแปด นะครับย้ำว่ามีแอดนำหน้าด้วยนะครับเพียงแค่คุณแอดเข้ามาเนี่ยคุณจะได้เลยนะครับมวยหูฟังนะเซียนใหญ่จากในสนามนะของผมไม่ใช่เซียนกิ๊กเซียนกิ๊กก๊อกนะของผมเซียนใหญ่จากในสนามแน่นอนนะครับคุณนอนอยู่บ้านเนี่ยคุณรู้เลยว่าคู่นี้ออกแดงออกน้ำเงินนะน้ำเงินเป็นยังไงแดงเป็นยังไงการเข้ามุมเดินเข้ามุมหอบหรือเปล่าซี่โครงบางหรือเปล่าหรือเข้ามุมอาการสารภาพว่าสู้ไม่ได้หรือเปล่านะครับนะมีหมดนะครับสมาชิกนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับ